มาเป็นเรื่องของเพลงไปแล้วคราวนี้มาต่อกันเรื่องของซีรีส์บ้างดีกว่านะคะ Ghost Doctor ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะมีให้ชมที่ True Visions แล้วล่ะค่ะ แฟนผลงานของสองหนุ่มฮอตจากแดนกิมจิอย่างเรนและคิมบอมรอกรี๊ดกันหน้าจอได้เลย เพราะตั้งแต่ สิบแปด เมษายนนี้ซีรีส์ Ghost Doctor ผลงานแสดงเรื่องล่าสุดของสองหนุ่มแซ่บคู่นี้จะมาลงจอให้ได้ชมกันทาง True Visions ทุกคืนวันจันทร์และอังคาร เวลา สองทุ่มตรงทางช่อง True Korean Mall หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง โดยซีรีส์ Ghost Doctor จะเล่าเรื่องราวของชายองมิน รับบทโดยเรน ศัลยแพทย์ผ่าตัดหัวใจระดับอัจฉริยะ เจ้าของสมญาหัตถเทวดา แต่หลังประสบอุบัติเหตุจนร่างกายอยู่ในสภาพผู้ป่วยโคม่า วิญญาณหลุดออกจากร่าง ไปสิงในร่างของโกซึงทัก ซึ่งก็รับบทโดยคิมบอม แพทย์ประจำบ้านน้องใหม่บุคลิกสดใส ซึ่งเก่งมากด้านทฤษฎี แต่เรื่องปฏิบัติเข้าขั้นติดลบความวุ่นวายจึงบังเกิดเมื่อสองนายแพทย์หนุ่มนิสัยต่างขั้วมารวมร่างกัน แถมทั้งคู่ยังไปพัวพันกับความลับอันตรายของเหล่าเศรษฐีเข้าไปอีก ผลงานเรื่องนี้ยังร่วมด้วยสองนักแสดงสาวทั้ง ยูอี และซนนาอึน แฟนๆ รอติดตามชม Ghost Doctor กันได้ ทุกคืนวันจันทร์และอังคาร สองทุ่มตรงทางช่อง True Korean Mall หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนนี้ก็คือคืนนี้นั่นเองนะคะ สองทุ่มตรงนะคะ รีบดูกันได้เลยใครที่คิดถึงนะจ๊ะ สองหนุ่มเรนแล้วก็คิมบอมค่ะ
ได้แล้วนะคะ